85 23 71 75 59 จำนวนที่น้อยที่สุดคือจำนวนใด 85 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 85 เป็นจำนวน2หลัก 23 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 23 เป็นจำนวน2หลัก 71 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 71 เป็นจำนวน2หลัก 75 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 75 เป็นจำนวน2หลัก 59 เป็นจำนวนกี่หลักคะ 1 2 59 เป็นจำนวน2หลัก 85 23 71 75 59 เป็นจำนวน2หลักทุกจำนวน ในการที่จะบอกว่าจำนวนใดน้อยที่สุดเราต้องดูในหลักสิบค่ะ หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข8 หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข2 หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข7 หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข7 หน่วย 10 หลัก10เป็นเลข5 8 2 7 7 5 จำนวนใดน้อยที่สุดคะ ก็คือ2นะคะ ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 23
Another time.